สวัสดีครับ ทุกๆท่านรู้สึกเบื่อกันไหมครับ สนใจอยากจะลองใช้ชีวิตเป็น content creator กันดูสักหน่อยไหมครับ ซึ่งคอนเทนต์นั้นก็มีหลากหลายรูปแบบให้เราได้เลือกทำกัน ไม่ว่าจะเป็น อาทิเช่น Vlog Lifestyle วิดีโอเกม รีวิว หรือ interview สัมภาษณ์ให้ความรู้ข่าว และอื่นๆอีกมากมาย และแน่นอน คลิปนี้ผมจะพูดถึงเกมที่จะทำให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างยูทูบเบอร์แบบสมบูรณ์ มั้ง เพื่อที่จะหาเงินอัปเกรดอุปกรณ์ใหม่ๆ เพื่อให้งานครั้งถัดไปนั้นคุณภาพยิ่งขึ้น และเกมต่อไปนี้ที่ผมจะพูดถึงจะเป็นเกมอะไรไปไม่ได้ที่จะเข้ากับ Halloween ในวันนี้ นั่นก็คือ Content Warning ครับ ประกาศถึงนักสร้างสรรค์คอนเทนต์ทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านคาดเข็มขัด ขณะนี้ยานบินของเรากำลังจะ landing ถึงจุดหมายแล้ว ขอต้อนรับ และที่นี่คือบ้านออฟฟิศแสนสุขของคุณ และเราจะทิ้งยานลำนี้ให้กับคุณไว้สำหรับการไปทำงานและกลับบ้าน ขอให้โชคดีและสนุกกับการทำคอนเทนต์ ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3อ่ะ มาเริ่มกันเลย ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ถ้าใครคาดหวังสาระจากคลิปวิดีโอนี้ ไม่มีครับ ทำเอาสนุกเฉยๆครับ Content Warning นั้นเป็นเกมแนว Horror ที่สามารถ co-op กับเพื่อนได้สูงสุดถึง 4 คน เกมนี้ครับในตอนนั้นมันเคยได้ทำการแจกฟรีเมื่อวางจำหน่าย และเป็นการวางจำหน่ายที่ลดราคา 100%จากนั้นก็ขายในราคาปกติ 179 บาท จริงๆแล้วเกมนี้มันก็แทบจะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ง่าย ง่ายแบบใครก็เล่นได้ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างจากผู้พัฒนาให้ดู อ่ะ
Citrus, we need to take this camera. This is Citrus's first game, by the way, guys. Say hi in the comments to Citrus Bird. We need to go into that ship, film cool stuff for our viewers, and then upload the video and make views, which make us money, to make more views and more money. So let's go. Hoorah!
ใช่ครับ วิธีการเล่นก็ตามนั้นเลย 3 ขั้นตอนง่ายๆ ออกไปสำรวจสถานที่รกร้าง สถานที่เก่าๆ และถ่ายทำอะไรสักอย่างที่เป็นดูน่ากลัวน่ากลัว หรือบันเทิง 3. อัปโหลดลง SpookTube Go Viral จากนั้นก็รับมันนี่ คุณและเพื่อนๆของคุณจะได้รับภารกิจในการทำมาหากิน จะต้องออกไปถ่ายทำในสถานที่รกร้างนั้น ให้มันดูน่ากลัว ให้มีคอนเทนต์และสนุกถูกใจคนดู เพื่อที่จะได้เงินมาเลี้ยงปากท้องทีมงาน และอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้คอนเทนต์นั้นคุณภาพยิ่งขึ้น และอยู่รอดจากภัยอันตรายทั้งหลายในขณะถ่ายทำมาเริ่มกันที่คุณจะได้เล่นเป็นตัวคุณเอง และสามารถปรับแต่งหน้าตาได้ด้วยการพิมพ์มันลงไป เลือกสีที่ชอบ ตามความสร้างสรรค์ของแต่ละคนเลย จากนั้นก็ทำการทักไปชวนเพื่อนๆของคุณ เข้ามายังออฟฟิศของคุณ และออกไปทำงานถ่ายทำคอนเทนต์สุดมันกันได้เลย
โอเครอนะ
เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ เข้าไปดิ เข้าไปดิ เข้าไปดิ
กดกูกดแล้วกูกดแล้ว
นั่นไง <laughs> ตายปะเนี่ย ไม่ตาย ในช่วงเริ่มแรกนั้น ตัวเกมจะแบ่งภารกิจให้คุณเป็นระดับความยากตามความดังของเรา ความมีชื่อเสียง หรือเป็นที่รู้จักนั่นเอง ไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะครับ ในช่วงแรกเริ่มใหม่ๆ เกมจะมีเป้าหมายให้เราได้ทำยอดวิวเท่านั้นเท่านี้ ภายในระยะเวลาที่กำหนดนั่นก็คือ 3 วัน ถ้ายอดวิวผ่านทะลุเป้า เราก็จะได้เลื่อนไปในระดับถัดไปเหมือนกัน เหมือนกับว่าเรามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น ซึ่งก็มีความท้าทายที่เพิ่มขึ้น ตึงขึ้น และแน่นอนคุณจะได้คอนเทนต์แน่ๆ จากยอดวิวที่ต้องทำหลักพัน ก็ต้องทำให้ได้ถึงหลักหมื่น พอหลักหมื่นผ่านไปก็ต้องขึ้นไปหลักแสน ไปจนถึงล้านวิว นั่นแหละครับคือเป้าหมายสูงสุดของเกมนี้ทำคอนเทนต์ เพื่อเงิน ฟังดูเหมือนมันจะง่ายใช่ไหมล่ะครับ แต่มันก็ไม่ง่ายเลย ที่ต้องเสี่ยงชีวิตไปกับการทำคอนเทนต์ ซึ่งความท้าทายของการออกไปถ่ายทำคอนเทนต์นั้น ก็จะมีโอกาสเหล่า monster ที่จ้องจะเซตหยอซี่หมอคน และจ้องจะเล่นคุณสูงตามไปด้วย ในขณะเดียวกันนั้น บางวันคุณและผองเพื่อนที่ออกไปถ่ายกัน ในวันนั้นก็อาจจะไม่มีใครรอดกลับมาอัพคลิปวิดีโอเลยก็ได้ ซึ่งเกมมันก็ยังใจดีที่ไม่ได้ทำให้เกม over จนกว่าจะครบกำหนดวัน แต่แค่มันจะทำให้วันนั้นของเราไม่มีคลิปไปอัปโหลดลงให้คนดู เพื่อที่จะได้ยอดวิว และใช่แล้วครับ คุณก็จะไม่ได้เงินในวันนั้นเลย แต่ ในวันที่เหลือของเกม เรายังสามารถกลับเข้าไปเก็บกู้กล้องเก่าๆ ที่เราและเพื่อนเราตายกลับมาได้ เฮ้ย ได้แล้ว พร้อมกับกล้องใหม่ที่ไปถ่ายทำในวันเดียวกันด้วยเช่นกัน แต่กล้องเก่านั้นจะไม่สามารถใช้งานได้หรือถ่ายอะไรเพิ่มได้ทำได้แค่ต้องนำกลับมา Export CD แล้วอัพเท่านั้น ทีนี้ครับ เราก็จะมี 2 คลิปไปเปิดในวันเดียว แบบกูมี double คลิปในวันเดียว พร้อมยืนดูยืนลุ้นยอดวิวไปกับเพื่อนๆและอ่านคอมเมนต์จากผู้ชม วิวจะเยอะจะน้อยอยู่ที่ถ่ายมาได้เยอะแค่ไหน น่ากลัวแค่ไหน และบันเทิงขนาดไหน แต่ถ้าหากยอดวิวภายใน 3 วัน ครบตามกำหนดแล้วก็ คุณก็จะได้ออกไปถ่ายทำคอนเทนต์กันต่อไปในวันถัดไป ที่เป้าหมายสูงขึ้น และก็เสี่ยงตายมากขึ้น เงินเยอะขึ้น ยอดวิวก็เยอะขึ้นตามเป้าหมายและส่วนเงินของตัวเกมนั้นจะแบ่งออกเป็น 2 สกุลเงิน อันแรกจะเป็นเงินที่สามารถซื้อของได้ทั่วไปสำหรับการออกไปถ่ายทำเดี๋ยวส่วนอุปกรณ์ผมจะมาพูดถึงอีกที ส่วนที่ 2 จะเป็นเหรียญโทเค็นที่เราสามารถได้รับจากการทำ challenge และผ่านเป้าหมายใน 3 วัน สามารถเลือกทำได้ในห้องคอมชั้นหนึ่งก็จะเป็นเงินที่เอาไว้ซื้อของตกแต่งออฟฟิศและตัวคุณได้ เช่น หมวกให้แก่ตัวละครของอัปเกรดออฟฟิศไม่ว่าจะเป็นฉากเขียวสระว่ายน้ำหรือแม้กระทั่งพอดแคสต์บูธและอื่นๆประกอบกันให้ดูมีสีสันยิ่งขึ้น ลองดูราคาและหาซื้อมาดูกันได้ครับ ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์นั้น เราจะสามารถเอาเงินนี้ไปซื้ออุปกรณ์ใหม่ๆ ทีนี้เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้าง ว่ามันมีอะไรให้เราได้เล่นบ้าง ในส่วนอุปกรณ์หมวดหมู่ที่1ครับจะเป็นแสงไฟที่จะทำให้เราได้เห็นผีชัดขึ้น มองเห็นได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายเก่า มันก็คือไฟฉายที่อยู่ในขั้นประหยัดที่สุดและสว่างไม่มากตามสภาพ เป็นไฟฉายฟรีที่มีให้ตอนเริ่มเล่น แต่ถ้าหากทำตกหล่นหาย มันก็อาจจะไม่มีไฟฉายใช้ก็ได้ และต้องซื้อเอาใหม่ 2. Flare ช่วยให้มองเห็นในระดับหนึ่ง เป็นสีสันของ flare เอาไว้เป็นจุดเด่นให้เพื่อนมองเห็นได้มากกว่า อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ของมัน 3. ไฟฉายทันสมัยที่เพิ่มความสว่างและแบตเตอรี่ขึ้น 4. ไฟฉายยาว ไฟฉายยาวคือไฟฉายระยะไกล มันจะไม่สว่างมาก แต่มันจะส่องได้ไกลขึ้นกว่าไฟฉายอื่นๆ ในลำดับอันถัดไปจะเป็นไฟฉายรุ่นอัปเกรดของทั้งสองรุ่นที่เพิ่งพูดไป ซึ่งมีชื่อว่า Modern Flashlight Pro และ Long Flashlight Pro นั่นก็คือไฟฉายทันสมัยขั้นโปร และไฟฉายยาวขั้นโปรนั่นเอง ทั้งสองรุ่นนี้ก็อาจจะเพิ่มความสว่างที่มากขึ้น ในส่วนไฟฉายยาวรุ่นโปรนั้น ผมก็คิดว่ามันน่าจะอัปเกรดจากรุ่นปกติส่องได้ไกลขึ้น ซึ่งมันจะช่วยให้คอนเทนต์นั้นมีความสว่างมากขึ้น และดูได้ง่ายขึ้น เปรียบเสมือนคนที่ถือไฟฉายเหล่านี้เป็นทีมไฟในการถ่ายทำอยากได้แสงแบบไหนอ๋อขอแค่บอก แต่ถ้าโดนหลอกก็ตัวใครตัวมัน
เฮ้ยมันมาเล่นกูมัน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 เล่นกูไอ้เหี้ย
ช็อตมันสิลูกพี่ เฮ้ย โดนทุ่ม โดนทุ่ม กูหลบแป๊บ กูหลบแป๊บ ในส่วนหมวดหมู่ที่ 2 จะเป็นอุปกรณ์จำพวกทางการแพทย์ ที่จะมาช่วยให้ทีมงานของเรานั้นรอดพ้นจากภัยอันตรายที่เข้ามาเซอร์ไพรส์พวกคุณคงจินตนาการกันออกใช่ไหมล่ะครับ มันคงจะมีพวกผ้าพันแผลยาเข็มฉีดยา เพิ่มพลังการวิ่งอะไรพวกนี้แน่เลยคำตอบคือ ไม่ใช่ครับ อุปกรณ์ทางการแพทย์ของเกมนี้มีเพียงแค่ 2 ชิ้นเท่านั้น อุปกรณ์ที่ 1 นั่นก็คือคู่มือการกอดครับ เอ้า มันคือเครื่องมือทางการแพทย์ยังไงอะเอ้า คือการกอดนั้นมันจะช่วยให้เรารู้สึกดีและอบอุ่น ซึ่งถ้ากอดฮิวกายฮิวใจให้กับเหล่าพ้องเพื่อนที่เสียขวัญและถูกทำร้ายจากเจ้าถิ่นนั้น จะช่วยให้เราเพื่อนๆเรานั้นมีพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้น เพื่อที่จะมีพลังในการใช้ชีวิตหรือทำงานต่อไป และกลับบ้านด้วยกัน ในอุปกรณ์ชิ้นถัดไปจะเป็นเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าหรือที่ช็อตไฟฟ้า อุปกรณ์นี้จะมีแบตเตอรี่ที่สามารถใช้ได้สูงสุด 4 ครั้ง มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ แต่ถ้าแบตหมดก็ไม่สามารถใช้ต่อได้เลย ฉะนั้นพยายามอย่าตายกันละครับ
มากอดก่อนก่อนก่อนอ๋อยังไม่ตายนี่ อ๋อตายแล้ว
ทีนี้เรามาดูในหมวดหมู่ที่ 3 กันบ้าง นี่จะเป็นหมวดหมู่ที่ผมพูดถึงบ่อยสุดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วมั้ง นั่นก็คือหมวดหมู่ Gadget ครับ หรืออุปกรณ์นั่นเอง อันที่ 1 เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลย ที่ราคาประหยัดพอมีประโยชน์กับสถานการณ์ต่างๆ ได้ นั่นก็คือ goo ball ระเบิดกาวขนาดใหญ่ที่ช่วยทำให้ลดความเร็ว หรือ slow การเคลื่อนไหวของเหล่า monster ได้ พอให้เราได้มีเวลาโกยหนีกัน หรือถ่ายทำพวกมันขณะติดอยู่ใน goo ball แต่พึงระวังเอาไว้ว่าเราก็ติดกาวได้เหมือนกัน ซึ่งมันอันตรายมากๆ ถ้าคุณเป็นคนติดซะเองในระหว่างหลบหนีพวก monster เหล่านั้น อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 นั้นจะเป็นไมโครโฟนผู้ประกาศข่าว ที่จะช่วยเพิ่มให้เสียงพิธีกร หรือเสียงคนรายงานในคลิปนั้นคมชัดยิ่งขึ้น มีประโยชน์ในการใช้รายงานการถ่ายในสถานการณ์ต่างๆทำให้ผู้ชมได้ยินเสียงพิธีกรคนนั้นชัดขึ้นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า
ใน ประจำวันนะครับ อันนี้อะไร
3. เป็นไมค์ shotgun ไมค์บูมที่จะช่วยทำให้เก็บเสียงบรรยากาศรอบๆในสถานที่นั้นได้ดีมากขึ้นเสียงพูดของเหล่าเพื่อนในคลิปของแต่ละคนจะชัดขึ้น
มันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วโดดลงไปข้างล่างโดดลงไปข้างล่าง โดดไปข้างล่าง
หล่อสวยขึ้นด้วยไมค์ตัวนี้
ใส่ผมคนแรกเลย
อุปกรณ์ชิ้นที่ 4 นั้นจะเป็น Capper Slate
แจกแจกแจก
เอาไว้ sync เสียงถ่ายทำ
แจกแจก
คืออุปกรณ์นี้จริงๆแล้วเขามีไว้เข้าฉากก่อนเริ่มถ่ายทำเพื่อทำการ
ซ้ายดิ
sync เสียงเพื่อให้คนตัดต่อนั้นได้ทำงานง่ายขึ้น ไม่ต้องมานั่งงม แต่เกมนี้นั้นเอามาใช้เล่นๆ cap เล่นๆกัน ประกอบวิดีโอ พอให้ได้มี prop ถือ cap เล่นตอนออกไปถ่ายกัน จะได้มีสีสันมากขึ้น
ตัวใหญ่
อุปกรณ์อันที่ 5 จะเป็น Sound Player เป็น
หนีสิ
Sound Pad ขนาดพกพา หรือเรียกง่ายๆว่า Sound Effect เอาไว้กดตบมุกกับสถานการณ์ต่างๆ
เสียงอะไรวะ
หรือกดล่อตีนก็ได้เช่นกัน แต่ไม่แน่ใจว่าตีนมอนกับตีนเพื่อนอะไรจะมาก่อน ถ้าหากกดบ่อยเกินไป
ร้องเพลงปะ
6 อันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่มากกับการถ่ายทำคอนเทนต์ นั่นก็คือตะขอ Save the Life and Death ทำไมถึงว่างั้น ตัวละครนี้จะสามารถ hook ดึงเพื่อนเข้ามาเพื่อ save ชีวิตเพื่อนของคุณ หรือถ้าชีวิตนั้นมีความสุขมากเกินไป คุณก็ยังสามารถ hook ผีมาออกกล้องเป็นเพื่อนคุณได้ เพื่อมอบความระทึกให้แก่ผู้ชมและชีวิตของคุณ อุปกรณ์อันที่ 7 จะเป็นกระดานวาดภาพ ผมยังไม่ค่อยสนใจมันสักเท่าไหร่ เพราะมันเพิ่งอัพเข้ามาใหม่ มันก็คือเอาไว้วาดหรือเขียนข้อความชูประกอบคลิปอะไรประมาณนี้ อุปกรณ์อันที่ 8 คงจะเป็นอุปกรณ์ที่เจ๋งสุดและสุดเจ๋ง นี่คงเป็นอุปกรณ์ที่สุดเจ๋งและเจ๋งสุดในย่านนี้แล้ว มันเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเคาน์เตอร์เหล่า monster ต่างๆ ให้ลงไปนอนกองกับพื้นได้ นั่นก็คือ shock stick ที่ช็อตไฟฟ้า เอาไว้ดักช็อตพวกมอนที่เราหมั่นไส้ หรือเก็บไว้ใช้ยามคับขันก็ได้เช่นกัน
เอ้าล้มปะเนี่ย
แต่ถามว่าเก็บไว้ใช้เวลาฉุกเฉินจริงไหม
ไปฉายครับไปฉาย ไปฉาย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 
คำตอบคือ ไม่ครับเพราะเวลาเจอมอนไม่ว่ามอนหน้าไหนเข้ามา
ไปแล้ว
เมื่อเพื่อนๆที่ถืออุปกรณ์นี้ไว้
ไป
มันจะมีความห้าวเพิ่มขึ้น 1,000,000%ไม่ว่าไอ้มอนหน้าไหนเข้ามา มึงโดนกูแน่อะไร <laughs> แต่มันก็เป็นเครื่องมือไฟฟ้าครับ มันก็มีแบตเตอรี่ที่ต้องใช้ในการทำงานของมัน ฉะนั้นมันจะช็อตได้ไม่กี่ครั้งแล้วก็หมด ถ้าหมดแล้วก็วิ่งสิครับ
ระเบิด มอง
รออะไรอยู่ล่ะ ในด้านอุปกรณ์ก็มีประมาณนั้นครับ ก็หมดไปแล้ว และนอกจากอุปกรณ์แล้วตัวเกมยังมี emote อีกให้เราได้ซื้อใส่กันไปออกท่าต่างๆ ต่อหน้าเจ้าถิ่น เพื่อเพิ่มความบันเทิงของคอนเทนต์ หรือเย้ายวนกวนประสาทท่า emote ก็มีมากมาย พอให้ได้ซื้อไปใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นท่า ปรบมือ หรือกระโดดเชือกท่าเต้นที่ 1 ท่าเต้นที่ 2 ท่าเต้นที่ 3 ชู 2 นิ้วเป็นกำลังใจให้เพื่อน โยคะ และที่ขาดไม่ได้เลยท่ากดไลค์สุดคลาสสิก ยกนิ้วโป้ง เป็นท่าประจำผมเลย เวลาเล่น แต่ก็ลองไปหาซื้อท่าอื่นๆมาใส่กันได้ ซึ่งคนคนหนึ่งก็จะสามารถใส่ท่าได้เพียงคนละท่าเท่านั้น มาดูในส่วนของหมวดหมู่สุดท้ายก็จะเป็นพลุปาร์ตี้เอาไว้ยิงฉลอง จะเป็นตอนเพื่อนรอดเพื่อนตายเพื่อนหาย หรือจะยิงตอนปิดคลิปก็ได้แล้วแต่ มันจะส่งเสียงปิ้วมาสั้นๆ เรียกความสนใจได้ระดับหนึ่ง แล้วเกมนี้สนุกยังไงทำไมถึงหยิบเกมนี้มา ส่วนตัวผมมองว่าบรรยากาศเกมนี้เขาทำได้ไม่เลวเลย ด่านมีหลายชั้นมีความลึก และทำบรรยากาศได้ดูน่ากลัว ประกอบกับสถานที่ที่มืด ถ้าไปคนเดียวก็อาจจะหลงทางเข้าให้ได้ และมันยังชวนให้เราระแวงไปกับพื้นที่ต่างๆ อยู่ตลอดเวลาขณะสำรวจ คอนเทนต์ก็ต้องถ่าย ชีวิตก็ต้องรักษา แถมตัวละครเหล่านั้นมันก็มีข้อจำกัดอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังที่ถ้าวิ่งมากๆเป็นเวลานานก็อาจจะเหนื่อย และเดินช้าเสี่ยงต่อการตกเป็นเป้าของเหล่ามอนสเตอร์หรือสัตว์ประหลาดได้ นอกจากพละกำลังแล้วยังมีออกซิเจนที่มีจำนวนจำกัดที่ต้องคอยดูว่ามันจะหมดตอนไหน มันทำให้เราต้องคิดว่าเราจะเดินสำรวจไปโซนไหนก่อน เพื่อที่จะได้คอนเทนต์ตลกๆหรือน่ากลัวน่ากลัว มากลับไปอัปโหลดให้ผู้ชมได้ดู จะถ่ายอะไรเก็บแรงไว้วิ่งจังหวะไหน ออกซิเจนจะพอไหมถ้าอยู่นานๆ ฟิล์มจะหมดเมื่อไหร่อะไรแบบนี้ บวกกับบรรยากาศที่ดูน่ากลัวอยู่แล้ว ที่จะชวนให้ระแวงไปกับทุกๆพื้นที่ว่ามันจะมีมอนตัวไหนโผล่มาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นความเงียบของสถานที่นั้นๆ และเสียง ambient ที่เข้ากับบรรยากาศที่ฟังดูเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ตรงนั้น ระบบ voice chat อันนี้ดี ผมชอบมาก มันดูสมจริงดีเวลาเราอยู่ใกล้ๆเพื่อน เราก็จะได้ยินเสียงของพวกเขาชัดเจน และผมขอแนะนำเลยว่า ถ้าใครเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็ปิดไมค์ Discord ไปซะ แล้วไปคุยกันในเกมดีกว่า ได้บรรยากาศสุดๆ แบบว่าถ้าเราอยู่ใกล้เพื่อนมากเท่าไหร่ เสียงของเพื่อนๆก็จะค่อยๆ fade ออกไป และจนไม่ได้ยินเสียงในที่สุด และเสียงพูดก็มี dynamic เป็นไปตามพื้นที่ มี reverb สะท้อนให้ดูสมจริง และมีมิติพอสมควร เวลาสำรวจและหลงทาง เราก็ต้องเรียกหาเพื่อน แล้วได้ยินเสียงเพื่อนจากไกลๆนี่มันเหมือนกับความหวังการรอดชีวิตนั้นกลับมาอีกครั้ง แต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งดีหน่อย ไปเจอแจ็คพอตออกจากยานปุ๊บเจอเลยแทบจะวิ่งไม่คิดชีวิตเลยด้วยซ้ำพวกออกซิเจนอะไรพวกนี้ไม่สนใจแล้วเว้ยขอเอาตัวรอดก่อน อีกอย่างกล้องก็มีฟิล์มจำนวนจำกัดเช่นกัน จะถ่ายอะไรมั่วๆไม่ได้ ต้องดูด้วยว่าอันไหนมันดี มอนตัวไหนน่าถ่าย เพื่อนโดนอะไรแล้วมันดูน่าสนใจหรือสนุก เราก็สามารถถ่ายเก็บไปอัปโหลดให้คนดูดูได้ ถ่ายอะไรมั่วๆก็ไม่ได้ เดี๋ยวคนดูแล้วไม่ถูกใจยอดวิวน้อยอีก ตังก็น้อยอีก เดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้ออุปกรณ์ไปเล่นกับ monster ระดับหลังๆมันจะยากขึ้น อย่างไรก็ตามครับ มันไม่ได้เป็นเกมที่ต้องเข้าไปถ่ายคลิปแล้วก็ออก การดีไซน์ของเกมเขาจะทำให้เราได้ ใช้อุปกรณ์ผสมผสานกันเพื่อให้ได้คอนเทนต์ที่คุณภาพ แต่ใครจะสนล่ะ เจอมอนทีนี่แทบกระเจิง แทบจะลืมทุกอย่าง นี่เป็นเกมที่ต้องใช้พลังงานเล่นพอสมควร เล่นจบมีบ่นเหนื่อย แถมในบาง map ในบางพื้นที่ก็จะมีของฟรีให้เราได้เก็บไปเล่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายเอ่ยวิทยุเอ่ยเอาไว้เปิดเพลงโจโจล่อพวกมอนล่อพวกสัตว์ประหลาด ทีนี้แหละ บันเทิงของจริง แล้วในเวลาที่มอนมา มันพอจะมีวิธีรับมือกับพวกมันบ้างไหม ซึ่งถ้าคุณได้ฟังอุปกรณ์ที่ผมได้แนะนำไป มันจะพอมีอุปกรณ์ที่เราจะสามารถสู้กลับได้อยู่ใช่ไหมล่ะ เกมไม่ได้ตัดมือเราอะไรขนาดนั้น เพราะเขาจะให้อุปกรณ์เราแต่ต้องซื้อ ฉะนั้นมันสู้ได้แน่นอนครับ แต่วิธีการที่ดีที่สุดเวลาเจอมอนสำหรับผมนั่นก็คือ วิ่งสิครับ ใช่แล้วครับ วิ่งสิ คอนเทนต์นี้ จะทำพวกเราตายกันหมด แต่มันก็พอมีบางตัวที่สามารถเดินหนีได้ง่าย บางประเภทที่อาจจะต้องวิ่ง และบางประเภทที่สามารถเดินเข้าไปทักทายใกล้ๆได้ ที่ไม่อันตรายมากนัก พอได้มีคอนเทนต์ในเวลาที่ไม่เจอตัวอะไรเด็ดๆ เราก็เล่นกับตัวพวกนี้ได้ แต่ในส่วนตัวผมไม่ชอบที่สุดคงจะเป็นไอ้สตรีมเมอร์ที่แบกอุปกรณ์หนักๆกับพี่เบิ้มบิ๊กสแลปนี่แหละไอ้สตรีมเมอร์นี้มันวิ่งเร็วไม่พอไม่ยังหวดแรงอีก โดนทีนี่แบบนอนหงายแหละลุกมาอีกทีก็โดนใส่อีกรอบตาย ส่วนพี่เบิ้มก็ถ้าเจอพี่เขาคนนี้ก็อย่าได้เข้าใกล้เชียว พี่แกตบเราตายได้ในทีเดียวได้เลย ผมเนี่ยโดนจับทุ่มแทบยังไม่ทันได้ลุก โดนต่อรอบสองตายครับนี่สิครับรออะไร กับอีกตัวละครที่น่ารำคาญแทนที่จะน่ากลัวนั่นก็คือไอ้ robot ติดปืนนี่แหละ ถ้าหากไม่รู้จัก map โดยเฉพาะเผลอวิ่งหลบกับมันแล้วไปเจอทางตันนะ บอกลาเพื่อนๆได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ จงรักษาชีวิตไว้ให้ดี เพราะคุณอาจเป็นความหวังเดียวของเราเพื่อนๆในการกอบกู้บริษัท และทำให้บริษัทได้เติบโตไปหลักล้านได้ในครั้งนี้หรือครั้งหน้า ซึ่งในตอนนี้พวกคุณคงจะเข้าใจพอยหลักของเกมแล้วใช่ไหมนะครับว่าต้องมีคอนเทนต์และรอดชีวิตไปให้ถึงที่สุด เพื่อที่ได้ไปถึงจุดสูงสุดของการเป็น content creator ขอให้สนุกกับการทำคอนเทนต์นะครับเรา content creator ทั้งหลาย ซึ่งในตอนนี้นับตั้งแต่เกมวางจำหน่ายมา ตัวเกมก็ได้มี monster เพิ่มเข้ามาเยอะพอสมควรเลยละครับ สุดท้ายนี้ตัวเกมก็ได้ทำหน้าที่ของมันครับ คือการเล่นแล้วสนุกเพลิดเพลินไปกับการออกสำรวจเหล่า monster ในฉากที่สร้างสรรค์บรรยากาศที่ดูรกร้าง ลึกลับและน่ากลัว แต่จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้จะชมอย่างเดียวก็ไม่ได้ ตัวเกมมันก็มีข้อเสียอยู่บ้าง เพราะเกมมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ มันก็อาจจะขาดความหลากหลายของเนื้อหาคอนเทนต์ที่มีไม่มากพอของตัวมันเอง แต่ส่วนตัวผมชอบนะ สนุกดี เล่นง่าย ๆ เข้าใจได้ไม่ยาก จนถึงตอนนี้ครับ คุณก็ได้เห็นหลาย ๆ ช่องเขาได้เล่นเกมนี้กันไปแล้วบ้าง ตั้งแต่เกมแจกฟรี แต่กับผมไม่ค่อยจะมีเกมสยองขวัญเล่นมากนักเลยหยิบเกมนี้มาทำเป็นคอนเทนต์แล้วกัน หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับคลิปวิดีโอนะครับ เอาละครับ ถ้าหากเป็นคุณแล้ว คุณจะยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อคอนเทนต์หรือไม่ และทั้งหมดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะครับว่าจะตัดสินใจยอมเสี่ยงกับมันหรือเปล่า และขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาและกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมาก หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับ สุขสันต์วัน Halloween ครับทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีครับ บ๊ายบายจ้า ห้องนี้ปะ
คือห้องไหนวะ
นี่ไง นี่มันลากมาตรงนี้
โอ้ยเหี้ยมันจะตามอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ดูด Are you serious?
อ๋อนี่ปะ
Oh no. โอ้
ไอ้เดินไปตายไปแล้วไอ้หยุดหยุด
เอาชิบหายแล้ว
ไอ้เธอไม่ตายโดนแล้วเวลาเขาไปใส่ อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างหน้า
มี
ไหนฮะไหน
เมื่อกี้มี อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่เหรอ
ถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีอะไรเลยนะ
มีแต่ซากโอ้ เราเลย
เฮ้ย
อุ้ย
กลัวอะไรเนี่ย
มีใครยืนอยู่บนนั้นนะมันว้าหายไปแล้ว เมื่อกี้มันมีแสงกระพริบอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นั่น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 ข้างหลังข้างหลังเรียบร้อยเอ้ยโดนดึง
เดี๋ยว แล้วพี่โดนอีกแล้วเหรอ
เชิดหาไม่ได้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 ไม่
หาไม่ได้ เก็บ3เลยเหรอวะ <laughs> โอ้ นั่นไงโดน
ตายเลยเหรอ
Slender Man Slender Man เป็นไง
เจอตัวอย่างงี้แล้วมันเจอตัวเชียอะไรเนี่ย
<laughs> ตายยกตี้
กูบอกเลยอย่าไปเจอตัวดีตายห่าหมดเลย กูเป็นตากล้องแค่วันเดียวกูก็เอากูเล่นแหละ สตึกเอ้ยกูก็แบบไมค์กูช็อตแบบ